สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็เอาใจสายโลกส่วนตัวสูงกันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น แนะนำวิธีการล็อกรูปโปรไฟล์ Facebook นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวกันคนอื่นนะครับ เข้ามาส่องรายละเอียดของเรากันนะครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงเฉพาะในส่วนของรูปโปรไฟล์ Facebook อย่างเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการ ดำเนินการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เราทำการ เข้า ดูไปในส่วนของรูปโปรไฟล์ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในรูปโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ที่เป็นจุดสามจุดอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อคลิกการตั้งค่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนู แก้ไขความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าแก้ไขความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ โดยในในหน้านี้นะครับ บางคนก็จะตั้งเป็นในส่วนของสาธารณะ บางคนก็จะตั้งเป็นในส่วนของเอ่อเฉพาะเพื่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการแก้ไขกันนะครับ โดยที่เราในการแก้ไขในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น แก้ไข โดยให้เราเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเฉพาะฉันนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างสุดตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้กันนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะกลับเข้ามาดูยังหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าโปรไฟล์ก็จะ มีในส่วนของรูปกุญแจที่เป็นรูปล็อกไว้แล้วนะครับ โดยในการตั้งล็อกโปรไฟล์นะครับ คนอื่นนะครับ ก็ยังจะสามารถเห็นรูปโปรไฟล์ของเรากันนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถที่จะกด ดูรูปขึ้นมาหรือกดไลค์หรือกดคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการ ล็อกรูปโปรไฟล์บน Facebook นะครับ กันคนอื่นเข้ามาส่องนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ